ยืนเลยฮะยืนยืน ยืนยืน <laughs>
สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tpfreestyle นะครับใน EP ที่ 5 นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกตาดคู่ตาดเยืองนะครับแต่ก่อนไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปกินกาแฟนะครับในร้านที่มีชื่อว่า cc1971 นะครับหรือฉายาที่ทุกคนเรียกกันว่าร้านกาแฟผีสิงนะครับเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเก่ามากๆเลยครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ถึงกันแล้วนะครับร้านกาแฟผีสิง สมัยสงครามโลกแล้วเนี่ย
แตก
ทำไมพี่
เบียร์มันแตกไหม
อ๋อ <laughs> แตกแต่เมื่อไหร่ โอ้ยเนี่ย เบียร์แตกนะฮะนี่เบียร์ที่เราเอามา <laughs> เห็นไหม ซื้อมาไม่ได้กิน จบเลย เดี๋ยวตัดไปดูภาพร้านกาแฟต่อ
แล้วก็มาถึงร้าน cc1971 นะครับที่ พี่เขาตั้งกันเองว่าร้านกาแฟผีสิงนี่ก็ดูสภาพ มันผีสิงชัดๆ ด้านในนะครับใหม่ไม่เหมือนด้านนอกเลยนะครับผมมีมุมหลายมุมให้เลือกนั่งมากเลยครับผมโต๊ะเตอะก็เอามาวางใหม่นะครับมีแค่บรรยากาศตึกนะครับที่จะทำให้ดูรู้สึกร้างนะครับถ้ามาตอนคืนเนี่ยน่ากลัวแน่เลยครับแต่มาตอนกลางวันเนี่ยครับบรรยากาศถือว่าดีนะครับห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดมากเลยครับและที่นี่นะครับก็มีกาแฟให้เลือกหลากหลายชนิดเลยนะครับผมสายกาแฟนี่ต้องมาลองชิมกันเลยนะครับและบริเวณตามร้านนะครับก็จะมีพวกอาวุธสงครามนะครับในสมัยสงครามอินโดจีนนะครับก็จะมีวางไว้เป็นจุดๆนะครับ และบริเวณหลังร้านนะครับก็มีตัวชะมดน่ารักน่ารักนะครับประมาณ 4-5 ตัวนะครับซึ่งเลี้ยงไว้เนี่ยถ้าใครอยากกินกาแฟขี้ชะมดของแท้นะครับต้องที่นี่เลยครับผม
เอาอะไรไปรุ่น อยู่ดีก็เอาหัวมาแปะเท้าเขาการอะไรฮะ การอะไร หมามันต้องการอะไร มาในร้านกาแฟนะครับ ออกจากร้านกาแฟมานะครับ แล้วก็จะเจอวิวต้นสนป่าสนนะฮะ สวยมากเลย อากาศตอนนี้ 32 องศา แต่ว่า มันเย็นนะฮะ มันดูไม่ 32 เลยนะครับ
และเราก็เดินทางมาใกล้ถึงน้ำตกตาดคู่นะครับ ซึ่งทางเข้านะครับก็ยังเป็นแนวนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าที่เที่ยวจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ประเทศลาวนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถามจากคนลาวที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ บอกว่ารัฐบาลบ้านเขาไม่พัฒนานะครับ คือมีงบก็เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องทางเข้าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ และที่นี่นะครับต่อให้อากาศจะขึ้นว่า 32-33 องศานะครับ แต่ก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าน้ำทะเลพอสมควรครับผม
ดูนะครับแหม รถไปจอดใกล้ๆน้ำกันเลยโอ้โหเป็นไง ตาดคู่อ๋อมันมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ เลยเรียกว่าตาดคู่ ถึงแล้วนะครับน้ำตกตาดคู่ โห work มากครับเป็นบรรยากาศที่ ผมว่าถ้าอยู่บ้านเรานะเต็มทุกวัน สถานที่นี้ทางเข้าอาจจะเอนดูโรเล็กๆแต่ผมว่าถ้าอยู่บ้านเราทางเข้ามันก็คงจะดีกว่านี้แล้วก็ คนน่าจะเต็มทุกวันนะฮะ สวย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 มากๆเดี๋ยวจะมีภาพจากโดรนให้ดูด้วยนะครับผม ตอนแรกผมมาเนี่ยผมกะว่า มันหมดฝนพักนึงแล้วนะครับผมกะว่าน้ำเหลือน้อยแน่ๆมาปุ๊บน้ำจะต้อง น้อยอ่ะ ต้องไม่ได้ดั่งใจเราแน่เลยโอ้โหแต่มาปุ๊บ โอ้ ก็ไม่มั่นใจนะว่าในกล้องมันจะสวยเท่าตาผมเห็นหรือเปล่าสำหรับผมนี่ที่นี่ถ้าสายตาผมคือนั่งได้ทั้งวันนะครับไม่อยากไปไหนเลยต่อให้เรามีเป้าหมายอีกที่หนึ่งแล้วก็คือสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันครับผม นี่ครับเราออกจาก น้ำตกตาดคู่กันมาแล้วนะครับ เพื่อจะไปน้ำตกตาดเยือนก่อนนะครับ ที่ที่สอง โอ้ยอากาศนี้ใครจะไปเล่นน้ำได้เนี่ยนี่นะน้ำตกตาดเยือง หินยังกลิ้งนะครับคุณผู้ชมตอนแรกนึกว่ายางไปซะแล้วนะฮะแต่เปล่านะหินยังกลิ้ง นี่ โอ้โหคุณผู้ชมเดินมาหน่อยเดียว สวยจัด
เมืองโบร อ๋อมาจากเมืองโบร
โอเคจ้าเสร็จจากน้ำตกตาดเยืองแล้วตอนนี้เราก็จะไปตาดฟานกันนะครับ
ถึงแล้วนะครับน้ำตกตาดฟานและนี่คือทางเข้าเอนดูโรเหมือนเดิม ประเทศนี้นะฮะ <laughs> ถ้าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจะต้องเป็นเอนดูโรเหมือนเดิม ถึงแล้วนะครับน้ำตกตาดฟาน ท่องเที่ยวเยอะน่าดู จะได้คิวเท่าไหร่นะ ป๊าด ยังคงสวยงามเสมอ คือในวิดีโอเนี่ยไกลมากเลยนะครับ แล้วมันสวยสวยมากๆเลยตอนแรกแล้วกะว่าน้ำหมดแน่เลยผมมาในช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนนะ แต่โห ความสวยงาม ยังคงงดงามเสมอนะฮะ ก่อนเราจะเล่นนะครับเราก็ต้องเดินมาดูก่อนนะครับว่าเขาทำยังไงกัน ตรงนี้น่าจะเป็นที่ฝึกซ้อมนะฮะไว้สำหรับซ้อม คุณผู้ชมครับ คือเราต้องเปลี่ยนเป็นเล่นวันพรุ่งนี้นะครับ zipline นะฮะเพราะว่าเราเล่น3อย่างนะครับ ปัญหาคือจุดที่เราต้องอยู่ตรงกลางสลิงนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้คนที่จะโหนต่อเราเนี่ยมาไม่ได้และวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่าเราจะได้มีเวลาความเป็นส่วนตัวและแสงก็น่าจะสวยมากกว่านี้ครับผมตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย โอเคครับผมพรุ่งนี้เจอกัน ส้มตำแซ่บไหม
ครับ
มาถึงกันแล้วนะครับที่พักของเรา โอเคเลย จอดรถสะดวกสบายนะครับแล้วก็ กว้างขวางมีหลายห้องนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะฮะใช้ได้นะครับผม
ขายตามสั่งมันแพงหลายบ่มีคนเข้าเขาเฮ็ดบุฟเฟ่ต์คืออุบลน่ะนะ แกกินแนวเนี่ยนะกิน
ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักเราแล้วนะครับโหห้องพักวันนี้เนี่ย สวนสวรรค์จริงๆสมชื่อมีสระว่ายน้ำไว้ปาร์ตี้คืนนี้เดี๋ยวไปดูห้องเราวันนี้เราห้อง109นะครับงวดนี้มาแน่นอน ห้องก็โอ้โห สบายเป็นหนึ่งคืนที่สบายครับไม่ต้องห่วงไปดูห้องน้ำกันหน่อย โหห้องน้ำอย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะ นี่ยังไม่ได้เปิดไฟไม่ได้อะไรนะ ด้านหลังนี่มีตู้เย็นมีห้องครัวอีกจะบ้าให้ตายไป จะทำอะไรกินกันดีคืนนี้ หลังจากที่นอนนอกเมืองกันมาหลายวันนะครับวันนี้ขออนุญาตนอนโรงแรมสบายๆหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปร้านเหล้ากลางคืนกันนะครับหาบรรยากาศให้ง่วงนอนกันนิดนึงนะครับร้านแรกนะครับไม่มีวงดนตรีนะครับเราก็เลยหาเรื่องย้ายกันไปร้านที่2นะครับร้านที่2นะครับมีวงดนตรีนะครับสนุกสนานพอได้เลยครับผม
ให้ลงจังหวะดิ
ร้านที่2เสร็จแล้วไม่พอมาต่อร้านที่3กันเลยดีกว่าครับค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับผมที่นี่นะครับมีวัฒนธรรมแปลกๆนะครับของคนลาวนะครับอย่างกินเบียร์นะครับจะไม่มีมาเป็นขวดนะครับและคนส่วนใหญ่ 99% กินเบียร์หมดเลยครับกินเสร็จก็ไม่เอาไปไหนครับผมก็ทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับข้างล่างโต๊ะเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันนะครับก็ในไทยก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับอย่างนี้ส่วนบุหรี่ดูดได้ทุกที่ครับจะเป็นในโรงแรมหรือในร้านเหล้านี่ดูดได้ทุกที่ครับผมก็มีความเป็นไทยย้อนยุคหน่อยนะครับ ค่ำคืนนี้ก็สนุกสนานกันไปแล้วนะครับ แล้วก็จบลงไปนะครับกับคลิป trip ลาวใต้ EP 5 นะครับ trip หน้านะครับจะพาทุกคนไปน้ำตกตาดฟานนะครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับผม สวัสดี